เช่าบ้าน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ถึง EP 2 แล้ว ใครรออยู่บ้างยกมือเลย แต่เราขอได้ไหมอ่ะ ทุกคนเม้นเรามาเยอะๆหน่อย คือถ้าสมมติ EP 3 จบใช่ปะ เราอะก็จะทำคลิปอ่านเม้น แล้วเรานะคะจะอ่านเม้นแบบอ่านแล้วก็ตอบนะคะนะ แบบเผื่อมีใครมีคำถามเนาะ มาเริ่ม EP 2 เอ้ย คือฉันมีตังค์อยู่ 10,000นะคะ
โอ้10,000เหรอดีเลย10,000เช่าได้1 เดือนนะ
อ๋อจริงเหรอคะ เอ๊ะ ทำไมที่นี่มันดูแปลกๆจังเลยอะ ขนาดคนที่เคาน์เตอร์ยังเป็นกระดูกเลย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจ่ายเลยนะคะ อันตรงนี้เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ1 เดือน1 เดือน
โอเคค่ะ <laughs> ฮือน่ากลัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา อุ๊ย มีคนด้วยนี่นาตรงนี้อ่ะ นี่ ว้าว ขอปิดม่านดีกว่า ดูท่าทางแล้วน่าจะน่ากลัว โอเค โอ้ห้องนี้ก็ ใช้ได้เลย โอ้ ห้องน้ำสะอาดสะอาด เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ไม่ให้ดูหรอก เราเปลี่ยนชุดอะ
เนี่ย
ใครพร้อมดัง 1 2 3 ชาดา โอ้ย กลับมาเป็นลูกคุณหนู แต่บ้านก็ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่อ่ะ โอเค วันนี้ โอ้ วันอังคารแล้วเหรอ เอ๊ะ ไปเซฮายบ้านข้างๆดีกว่า สวัสดีค่ะ
โอ้ยฉันเปิดประตูบ้านไม่ได้
ให้ฉันช่วยไหมคะ
โอ้ไม่เป็นไรเลยจ้ะหนูเพิ่งย้ายมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวยายเข้าห้องเลยนะ
ค่ะ งั้นหนูไปเลยนะคะ
จ้า
เฮ้ย แอบดูตรงนี้ก่อน ทำไมยายเขายังไม่เข้าห้องอีกอะ
หรือว่าหมู่บ้านเอ้ยไม่ใช่
<laughs> มันชื่ออะไรดี หมู่บ้านดีกว่า หรือว่าหมู่บ้านนี้ ไม่เอาหมู่บ้าน ไม่ดี
งั้นเฮ้ยหรือว่าคอนโดนี้มัน
ไปดีกว่า อ้อลืมไปฉันมีสเก็ตบอร์ดคู่ใจ เฮ้ย ขี่ไปซื้อของเข้าบ้านดีกว่า ตึงตึงคาง โอ้โห อ่ะ ถึงสักที หยิบเลย เฮ้ย วันนี้เราต้องใช้ของที่มันแบบ ขนมก็กินเนาะต้องเอาของที่มันจำเป็นนะคะ อันนี้อุ๊ยแอปเปิลเพื่อสุขภาพเอาเลยค่ะ อยากกิน Grimace Shake แต่ที่จริงเทรนด์มันตกไปนานแล้ว โค้กหรือน้ำเปล่าดีเอาโค้กค่ะ โอเคอุ๊ยแอปเปิลเอาไปแล้ว ช็อกโกแลตมีประโยชน์ไหมอะทุกคนแต่เราเอา milk อะ milk มีประโยชน์นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตมีประโยชน์ไหมทุกคนเราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราคิดเงินที่แคชเชียร์กันเลยนะคะทำไมแคชเชียร์ไม่มีคนอยู่ จึงอ๋อมันคิดเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ น่ากลัว ป่า เอ๊ฉันจำได้นะว่าเมืองบรูคเฮเว่นเนี่ยมันมีกิจกรรมด้วย เฮ้ย ขอเก็บของไว้ก่อนเลยมาทำกิจกรรมก่อน ขอแบบ easy ไปก่อน เก็บ candy อันนี้เหรอ โอ้ง่ายเลย มา เราเขาบอกว่าถ้าเราเก็บได้ครบ12อันได้รถเลยเหรอ เฮ้ยอะไรมันจะดีไปขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย ก็เก็บไปเลยรัว <laughs> วันนี้ฉันจะต้องได้รถมาให้ได้ ย่อ หมุนสไลเดอร์มีเปล่า อีหายไปไหนหมดอ้อยในนี้ด้วยหนึ่งอันอะ เข้าไปเก็บสักหน่อยอันนี้ใช่ไหมลูกโป่ง โอ้ย ทำไมเราเจอแค่11อีกอันหนึ่งอ่ะ อ้าวอีกอันหนึ่งหาย ไปหาดีกว่า อ้อเจอแล้ว เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเราเอ๊ะแบบสงสัยเยอะจัง ได้แล้ว เย้เราได้รถแล้วไหนๆก็มีรถขับแล้วขับโชว์ให้ดูสักหน่อย เอากดผิด อ้ายกดไม่ได้ อุ้ยแกรถฮาโลวีน มันเลิศอ่ะ อันนี้ค่ะอุ้ยรถน่ารักอ่ะ โอเคขับได้ด้วยอู้ my god คราวนี้แหละ ป้าข้างห้อง เขาจะเข้าบ้านยังนะ ปึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่ะอีกห้องนึง ยังไม่เข้าห้อง โอเคค่ะแต่คนอย่างเราไม่แคร์อยู่แล้ว ขอโทษค่ะหนูตั้งใจเข้าบ้านแล้ว พรุ่งนี้เช้าอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูรถว่ารถสภาพดีไหมอาบน้ำก่อนละกัน เรียบร้อยปิดไฟเปลืองค่าไฟเดี๋ยวเขามาเก็บอีก ว้ายเดือนละตั้งหมื่นแพงแพง โอเค นอนและ
1 เดือนผ่านไป
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เช้ายังเนี่ย เปิดม่านดูดีกว่า กลิ้ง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 อุ๊ยเสียงใครอ่ะ เปิดม่านดูก็มืดอยู่นี่เอ๊ะ ใครอ่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้พอดีว่าผมมาเก็บค่าเช่านะครับ
แต่ว่าส่วนมากค่าเช่าเขาเก็บตอนเช้าไม่ใช่เหรอคะ
อ้าวแต่นี่เป็นเวลาตื่นของพวกเรานะครับ
นี่มันถึงฮาโลวีนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บพรุ่งนี้เช้าเถอะ
ไม่ได้ครับ ไม่งั้นล่ะก็คุณอาจจะถูกทอดทิ้งไปอยู่ที่เก่าก็ได้
เฮ้ยที่เก่าเฮ้ยนี่นายเป็นคนเอาฉันไปอยู่ตรงนั้นเหรอ
ฮะฉันเอง เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังนะ ก็คือตอนนั้นฉันนะ เดินไปเจอร้านไอติม แล้วเธอก็เป็นคนที่ขายไอติมที่นั่น แล้วฉันก็ไปลักพาตัวเธอมาไงล่ะ และจับเธอไปไว้ตรงนั้น เพื่อให้เธอมาเช่าห้องที่นี่และได้รู้ว่าที่นี่เขาใช้เวลากันเป็นยังไง
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่อยู่ก็ได้ เฮ้ยแอบไหนหนีออกจากบ้านแล้ว คุณยายก็ยังไม่ออกมานะ ลื โอเค เฮ้ย ทำยังไงต่อล่ะ ถ้าใครอยากรู้ ว่าน้องไลออนจะทำยังไงต่อ ไปติดตามรอดูตอน EP 3 ได้เลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในการดู EP 3 ด้วย เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนนะ บ๊ายบาย จุ๊บ รัก FC ทุกคนนะครับ